วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง 2 คู่นี้ครับ Nike React Infinity Run 2 กับ Nike ZoomX Invincible Run นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้า Nike ทั้ง 2 คู่นี้ที่ผมมีเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตามที่ทุกคนเคยคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะให้เอาทั้ง 2 คู่นี้มาลองเทียบกันดู วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในมุมมองของผมนะครับผม วันนี้จะเอาตัว Nike React Infinity Run 2 กับตัว Invincible Run เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไง เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้านะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้มีการจ้างจากแบรนด์ Nike เลยนะครับ วันนี้จะแค่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังในมุมของคนที่ได้ลองใช้รองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ มาก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องของรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ เหมือนเดิมทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับ คนที่ร่วมตอบคำถามก็จะมีโอกาสได้รับกล่องรองเท้า keepinbox ไปนะครับนี่ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับถ้าใครอยากเอาไปลองใช้ก่อนสามารถร่วมตอบคำถามได้นะครับแล้วก็ยังมีช่วงประกาศรายชื่อผู้ร่วมตอบคำถามในครั้งที่แล้วนะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับผม สำหรับข้อมูลของรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ ผมก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ เป็นคลิปแยกไว้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์จากตัว i ด้านบนได้นะครับ หรือเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างของรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Nike React Infinity Run 2 นะครับ หรือว่าตัว Invincible Run นะครับ กดลิงก์ดูได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ทั้งสองคู่นี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยนะครับ ก็คือตัวเทคโนโลยี Flyknit นะครับทั้งสองคู่นี้เป็น Flyknit ที่มีลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าตัวระบายอากาศเป็นยังไงบ้างจริงๆเหมือนกันเลยนะครับ แต่รู้สึกไปเองว่าตัวหน้าผ้าของตัว Invincible Run เนี่ยมันจะกระชับกว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ เชือกของรองเท้าทั้งสองคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันนะ ก็คือ ส่วนของเชือกของเจ้าตัว Infinity Run 2 เนี่ยมันจะเป็นเชือกที่บางบางกว่าหน่อยนึงนะครับ ส่วนของตัวเชือกของ Invincible Run เนี่ยมันจะ มันเป็นเชือกที่ค่อนข้างมีเนื้อที่หนาและมีความสากกว่านะ จับดูได้ผมคิดว่ามันคนละแบบกันนะ เพราะว่าอันนี้มันจะออกแข็งแข็งกว่าหน่อยนะครับ ตัว Invincible Run จะออกแข็งแข็งกว่าหน่อย แล้วก็มีความสากนะ เวลาผูกเข้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างจะหลุดยากนะ ผมรู้สึกเองนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าใครมีความเห็นต่างยังไงพิมพ์มาบอกได้นะครับ Infinity Run 2 เนี่ยจะค่อนข้าง โอเคมีการล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้มีวัสดุอะไรมากนะครับจะออกมินิมอลหน่อยนะของตัว Infinity Run 2 นะครับ ในขณะเดียวกันที่ Invincible Run เนี่ยจะค่อนข้างมีฟองน้ำที่หนากว่านะครับ ใส่เข้าไปแล้ว Invincible Run จะรู้สึกห่อหุ้มเท้ามากกว่า เพราะเขาจะมีฟองน้ำอะไร ตรงข้อเท้ามากกว่าตัว Infinity Run 2 นะครับ ก็จะบอกว่าถ้าสวมใส่เข้าไปจริงๆ สวมใส่เข้าไปสบายทั้ง 2 คู่นะครับ แต่จะมีความห่อหุ้มมากกว่าในตัว Invincible Run นะครับ ส่วนของ Midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของตัว Infinity Run 2 เนี่ยทำจากโฟม React นะครับ ซึ่ง จะให้ความรู้สึกนุ่ม ความรู้สึกแน่นเหนียวแน่นและก็เด้งประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เด้งมากนะครับ happy นะครับกับตัวนี้ตอนแรกที่ซื้อมาคิดว่ามันจะกระด้างกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเป็นโฟมที่ มันแน่นและมีความเด้งโอเคนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลองไปลองใส่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าลองวิ่งในลู่มันอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ แต่ต้องไปวิ่งจริงๆมันโอเคนะครับตัวนี้นะครับ แต่อาจจะต้องโน้ตไว้นะครับกับคู่นี้นะครับ คู่นี้ ตัว Infinity Run 2 เนี่ย จะบอกว่าไงดีไอ้เจ้าตัวบริเวณตัวนี้เนี่ยมันจะดันจะมีความรู้สึกดันอุ้งเท้านะครับ อันนี้อยากฝากโน้ตไว้ก่อนว่าให้ไปลองใส่ดูว่าการดันอุ้งเท้าแบบนี้คุณรับได้ไหมนะครับ พอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันเหมือนเป็นแบบตัวต่อที่มันลงล็อกกันปึ๊กเนี่ย มันจะหายความรู้สึกในการดันอุ้งเท้า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ตัวโฟม Zoom X ของตัว Invincible Run เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าเป็นโฟมตัวท็อปของตัว Nike เขานะครับ ที่เอามาใส่ในรองเท้า คู่นี้นะครับ มีความรู้สึกที่ นุ่มที่เบาที่เด้งนะครับ หมายว่าโฟมมันเบาอะนะ ซึ่ง มีความนุ่มเด้งมันเลยทำให้รองเท้าที่มีน้ำหนักถึงเกือบ 300 กรัมเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวโฟมเขาที่เขาใส่มาเนี่ยมันทำให้มันนุ่มมันเด้งส่งแรงทุ่นแรงเรามากๆนะครับ กับการที่วิ่งไกลๆนะครับผมแตกต่างกันยังไงระหว่าง 2 คู่นี้นะครับ คู่นี้จะมีความนุ่มแน่นเด้งนิดๆนะครับ แต่คู่นี้จะมีความเด้งมากกว่านุ่มเด้งเลยนะครับ ไปลองดูได้มันเด้งแบบเด้งจริงๆคู่นี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของตัว outsole หรือว่าพื้นด้านล่างนะครับ พื้นด้านล่างของทั้ง 2 คู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้างทั้ง 2 คู่นี้ ตัว Invincible Run เนี่ยก็จะเป็นยางที่เป็นลายวัฟเฟิลนะครับ ส่วนของตัว Infinity Run 2 เนี่ยก็จะเป็นลายสีเขียวๆแบบเนี้ย นะครับ ถามว่าคู่ไหนยึดเกาะเป็นยังไงบ้าง จริงๆ เรื่องการยึดเกาะผมยังรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากนะครับ และความทนทานก็เหมือนกัน ผมว่าขออนุญาตวิ่งให้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวอัปเดตว่าคู่ไหนสึกเร็วกว่ากันนะครับ แต่เบื้องต้นตอนนี้คิดว่าน่าจะพอๆกันในเชิงของการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานนะครับ เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม Invincible Run เนี่ยเขาจะมีการออกแบบที่มีการใส่วัสดุอะไรต่างๆที่ค่อนข้างห่อหุ้มเท้า save เท้าเรามากๆนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยจะทำให้ลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ก็เขาก็เลยใส่พวกฟองน้ำอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ มีดีไซน์ด้านหลังที่ทำมีตัว heel clip หรือว่ามีตัวโฟมที่ค่อนข้างยื่นออกมานะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้มันจะออกดีไซน์ล้ำๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมชอบดีไซน์คู่ไหนผมดันชอบความมินิมอลของตัว Infinity Run 2 มากกว่านะครับ เพราะว่าผมใส่คู่นี้สามารถใส่ไปทำงานได้ด้วยนะครับ ทำงานเสร็จไปวิ่งต่อได้นะครับ คู่นี้มีดีไซน์ที่โอเคนะครับ ผมชอบสี Upper เขารุ่นนี้นะครับ มันดูโอเคนะครับ ใส่ทำงานได้ สีมันก็คลาสสิกดีนะครับ ตัวความมินิมอลกับการดีไซน์ที่ลงตัวของตัว Nike Infinity Run 2 คู่นี้นะครับผม ถ้าคุณกำลังมองหารองเท้าที่ มีความ มินิมอลในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็เรื่องของ ความนุ่ม ความแน่น ความเด้งที่ไม่ได้เด้งมากนะครับ แต่มีการสัมผัส เท้าสัมผัสถึงพื้นมากกว่านะครับ ไม่ได้รู้สึก feeling แบบเหมือนยืนบนอะไร เหมือนยืนบนโฟมหนาๆนะครับ ก็ลองไปลองใส่คู่นี้ดูนะครับ Nike React Infinity Run 2 นะครับ แต่อยากให้โน้ตไว้เหมือนเดิมนะว่าตัวคู่นี้นี่ มีความรู้สึกการดันอุ้งเท้าด้านในนะครับ ก็ไปลองดูว่าชอบคือหรือว่ารับได้ในการดันอุ้งเท้านี้หรือเปล่า ถ้ารับได้กับทั้งหมดกับที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้จะทำให้คุณวิ่งสนุกพอสมควรเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ ค่อนข้าง แปลกใจและประทับใจกับมันนะครับ เพราะตอนแรกอย่างที่บอกมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดันอุ้งเท้าจะไหวไหมวะ แต่สุดท้ายพอมันลงตัวกับการที่มันลงล็อกกับเท้าเราปุ๊บเนี่ยมันโอเคนะครับกับคู่นี้นะครับ แต่ถ้าคุณกำลังมองหารองเท้าที่แบบนุ่มเด้งเลยนะครับของ Nike นะครับ เอาไว้ใส่ซ้อมวิ่งนะครับ ผมว่าไปลองดูคู่นี้นะครับ Nike ตัว ZoomX Invincible Run นะครับว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีโฟมที่มันนุ่มมันเด้งจริงๆนะครับไปลองดูนะเป็นเรื่องดูเรื่องของดีไซน์ดูเรื่องของน้ำหนักว่าคุณชอบดีไซน์แบบนี้ไหมรับได้กับน้ำหนักที่อยู่ในเท้าแบบนี้ไหมคาดหวังกับการนุ่มเด้งเนี่ยคุณจะได้รับความนุ่มเด้งจากรองเท้าคู่นี้เลยนะครับตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสั้นๆคู่นี้นุ่มเด้งนะครับคู่นี้นุ่มแน่นหนึบนะครับแล้วก็สัมผัสถึงพื้นได้มากกว่านะครับลองเอาไปเทียบดูนะครับจริงๆแล้ววันนี้มาเล่าให้ฟังในเชิงของเพื่อนคนหนึ่งนะครับว่าใช้รองเท้าทั้งสองคู่นี้แล้วเป็นยังไงแต่ยังไงถ้า ให้ดีไปลองใส่ด้วยตัวเองนะครับว่าเป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตัวนี้มันนุ่มมันเด้งยังไง คู่นี้มันดันเท้าแค่ไหนยังไงหรือว่ามันสัมผัสถึงพื้นได้แค่ไหนไปลองดูด้วยตัวเองก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับหวังว่าข้อมูลของผมคงเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าถ้าใครมีความเห็นที่ต่างนะครับยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแนะนำเพื่อนๆในช่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณชอบรองเท้าคู่ไหนมากกว่ากันระหว่างตัว Nike React Infinity Run 2 หรือว่าตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับพิมพ์คำตอบของคุณมาพร้อมเหตุผลนะครับว่าคุณชอบรองเท้าคู่ไหนเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อทุกคนนะครับที่ร่วมตอบคำถามนะว่า ชอบคู่ไหนมากกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อทุกคนมาแล้วก็มาสุ่มจับเพื่อเป็นผู้โชคดีได้รับกล่องรองเท้า keepinbox ไปนะครับเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับสามารถเรียงเป็นชั้นๆแบบนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเอาไว้ด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของผมนะครับในช่วงสุดท้ายยัง มีประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาด้วยนะครับยังไงกดดูได้นะครับประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้าทั้ง2คู่นี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปข้างหน้าครับสวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมไป ลองใส่ตัว Nike ZoomX Invincible Run นะครับก็มีผู้ร่วมตอบคำถามมาหลายคนเลยนะครับหนึ่งในนั้นมีพี่สะรันวิสะด้วยขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ ก็รายชื่ออยู่ตามหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวอัดหน้าจอแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มสปินณบัดนี้นะ1 2 3ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ อันนี้มี background ข้างหลังด้วย คุณธนุชเอกจนได้นะครับ <laughs> หมุนอย่าเชียร์ให้คนนี้ได้มากๆเหมือนกันเนี่ยคุณม่อนธนุชเอกนะครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวขอที่อยู่นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ของทาง TonixTV นะครับขอประกาศรายชื่อของผู้ที่ร่วมตอบคำถามอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับในคลิปที่ ผมไปลอง ASICS Guideline นะครับรายชื่อของผู้ที่ร่วมตอบคำถามคลิปนี้นี่จะอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ ดูได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะเดี๋ยวใช่อันนี้ปะวะใช่โอเค อันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มสปินกันเลยนะครับ มา1 2 3ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ อันนี้เป็นคลิปของที่ไปลอง ASICS Guideline คุณ ชิโน มีวันชัยนะครับขอโทษทีถ้าอ่านผิดนะครับ นี่นะครับยินดีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอ ชื่อที่อยู่ส่งผ่านแฟนเพจ Facebook เข้ามานะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงแล้วก็ยังสามารถดูคลิปต่างๆที่ผมทำไว้ได้นะครับก็กดหน้าจอในคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ